ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งภารกิจนะครับสำหรับการเลี้ยง หมูป่าในหนึ่งมื้อนะครับมามีหยังแน่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาหอดสวนกับสะลึมสะลือนะครับ เป็นเมื่อยๆนะครับช่วงนี้ ไปเบิ่งครับ
ครับผมก็เบื้องต้นกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็เอาอาหารจาก เมื่อวานนะครับที่ต้มไว้นะฮะมาให้เพิ่นกินก่อนนะครับ มันก็สิเย็นพอดีนะครับ ระหว่างข้ามคืนมานะครับถ้าว่าเราต้มตอนเช้าให้กินตอนแลงมันก็ มันสิร้อนเกินไปนะครับ หมูมันกินบ่ได้นะครับ ก็ทยอยตักให้เขากินนะครับ ตอนนี้ผมปรับอาหารให้เป็นหนึ่งมื้อมื้อละคาบนะครับ แต่ว่าให้กินหลายๆนะครับให้กินหลายๆเอานะฮะ นะครับก็สิเอาไปให้หมูนะครับ แล้วก็ทิ่ม ความของเก่าออกก่อนนะครับอย่าให้มันกิน ที่มันมีเศษอาหารเก่าอยู่มันสิบ่กินนะครับ มันสิมีกลิ่นนะฮะ นี่นะครับก็เป็นกิจวัตรประจำวันในช่วงตอนเช้าเลยนะครับ เบื้องต้นเลยนะฮะเราก็สิให้อาหารแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตักอาหารให้ เพิ่นกินครับ ควรแยกหลายๆร่างนะครับ เพื่อให้หมูเพิ่นบ่แย่งกันแห้งนะครับ ถ้ามันมีร่างเดียว หมูก็สิแย่งกันแห้งนะครับ เพิ่นสิกัดกันนะครับ หมูมันกัดกันมันเกิดบาดแผลมันรักษายากนะครับด้วยความเป็นหมูป่านะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็น1 ใน 3ของถัง200 ลิตรนะครับ ตัดมาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาต้มนะฮะ ถังขนาดนี้สามารถเลี้ยงหมูป่าได้ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆนะฮะ ตัวน้อยบ่นับนะฮะ เราก็ให้อาหารอื่นๆเสริมไปนะครับ ในความเป็นจริงก็บ่พอดอกครับส่ำนี้ก็มันกินได้ทั้งมื้อนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงหมูให้มันอ้วนแห้งเนี่ยมันมีผลต่อการ ผสมติดยากนะครับ เวลามันผสมมัน ค่อนข้างสิติดยากนะฮะ ก็เฮ็ดผู้เดียวนะครับ งานที่มันบ่ใช้แรงหลายปานใดนะครับ พอเฮ็ดเองได้นะครับบ่ต้องใช้ เวลาหลายพอเหมือนการเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอื่นๆนะครับ หลังจากให้อาหารแล้วก็สิมาต้มอาหารนะครับ ผมใส่ เริ่มต้มแล้วนะครับ ใส่ฟืนเต็มแบบนี้ผมนับว่า1เตานะครับ ผมใส่เฮ็ดแบบนี้ประมาณ2ครั้งนะครับ นับเป็น2เตา แล้วก็เอา หาผักหาหยังมาให้เขากินเสริมนะครับนี่ คาบบ่ายนะครับ นี่นะฮะ เป็นหญ้าที่ถกออกจากริมรั้วริมสวนเราเองนี่แหละครับบ่ได้ไปหาหยังไกลนะครับบ่ได้ไป เกี่ยวหญ้าทางอื่นหยังมาให้คืองัวนะครับ นี่มันสามารถ พึ่งพาเจ้าของได้คือผมบอกให้พี่น้องฟังหลายๆรอบแล้วครับว่า ผักรั้วนำสวนนี่นะครับเราสามารถเอามาให้เป็นอาหารหมูได้นะครับ นี่นะฮะ เบิ่งเขากินเพื่อนนี่รุ่นนี้ก็กำลังงามนะครับ ครับจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม